ทุกคนลองนึกภาพดู หากผมนั้นได้เกิดกลายร่างเป็น strawberry elephant จะเป็นอย่างไร และนี่ก็คือคอมเมนต์ที่ผมนั้นถูกใจในคลิปที่แล้ว ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อที่ว่าผมนั้นจะเอาขึ้นในคลิปหน้า และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมคลิปกันเลยเฮ้ยช้าแล้วเหรอเนี่ยโหดูดิฐานลุงบ๊วยเนี่ยเอาแต่ปิดบ้านของผมไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยเจทีวีติดหรือยังเนี่ยฮะ
อะไรอะลุงบ๊วยอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเจทีวี
โอ้ลุงบ๊วยทำอะไรเนี่ย
เออเฮ้ยฉันไม่มีอ่าคนที่มาปลูกสวนให้ฉันเนี่ยทำอะไรอยู่เนี่ยฮะเพิ่งเตือนอย่างนั้นเหรอตามฉันมาเร็วเข้าฉันมีสวนที่รวยที่สุดอยากให้นายดูช่วยให้นายนั้นปลูกให้ฉันหน่อยนะ
เฮ้ยอย่างนั้นเหรอโอเคก็ได้ฮะลุงบ๊วยสวนอะไรวะเนี่ยแค่ Steal a Brainrot ที่รวยที่สุดลุงบ๊วยยังไม่พออีกหรือไงเนี่ย
เออฉันไม่พอนะตอนนี้นะฉันมีพริก Grow a Garden ใหญ่และรวยที่สุดใครก็อยากได้อะนะ
เฮ้ยมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ยโว้ดูนี่สินี่มันอะไรกันเนี่ยลุงบ๊วย
ใช่นั่นแหละมันคือพริกของฉันเองแหละนะดูสิฉันมีพริกตั้งสองเม็ดนะตอนนี้มันกำลังขยายใหญ่ขึ้นนะนะแน่นอนฉันจะให้แกนั้นปลูกพืชไปเรื่อยๆนะก่อนที่ฉันนั้นอืมเดี๋ยวฉันก็ให้เงินแกนี่แหละมันต้องปลูกไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็เจอเมล็ดพืชพริกเองนั่นแหละนะเอาทองนี่ไปก่อนนะสองเม็ดพอ
เฮ้ยโคตรน้อยเลย
เอาล่ะฉันไปก่อนนะไว้เจอกัน
เฮ้ยโอเคไม่เป็นไรเอาล่ะอย่างแน่นอนเราก็ได้เงินก่อนมาประทังอ่ะนะเอาล่ะทุกคนผมนั้นก็จะเอาเมล็ดพืชนะแล้วก็มาปลูกไว้ตรงนี้เพื่อที่ว่ามันจะได้ drop เป็นพืชของพริกใช่เหรอมันเกี่ยวหรือเปล่าวะเนี่ยผมว่าไม่น่าใช่นะไอ้รวยนั่นไอ้รวยนั่นมันคือใครเนี่ย
โอ้หวัดดีใครมาปลูกพริกไว้ตรงนี้เนี่ยนั่นมันรวยเลยนะเนี่ยฐานโคตรรวยนะ
เฮ้ยนี่นายเป็นใครเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยฟังนะฉันเนี่ยมีฐานอยู่ในเมืองแห่งนี้นะถ้าไม่เชื่อแล้วก็นั่นฐานที่ชื่อว่ารวยกื้อ
อะไรวะหรือว่าฐานนี่หรือเปล่าวะเนี่ยนั่นจริงด้วยนายซื้อนายซื้อฐานเพชรอย่างนั้นเหรอ
ใช่นั่นมันฐานของฉันเองนั่นแหละและตอนนี้นะฉันกำลังตามหาโมเดลที่มีชื่อว่า Strawberry Elephant นะนะถ้านายเจอแล้วก็ฉันให้มูลค่าเงิน สองพัน ล้านเลยล่ะ <laughs> นี่เอาเงินไปก่อนนะเผื่อว่านายเจอนะฉันจะให้เยอะกว่านี้
อยู่ๆเราก็รวยได้ไงวะเนี่ยอย่างเจ๋งเลยนะ
เอาล่ะฉันขอตัวก่อนละกันนะ <laughs> ไว้เจอกันไอ้หนุ่ม
อุ้ยดูดิมัน drop อย่างนี้โคตรรวยนะโอ้ไม่รวยได้ไงละฐานของมันเป็น diamond นะนะโอเคไม่เป็นไรเราต้องทำงานให้ลุงบ๊วยก่อนถ้าเราเจอช้าง elephant เนี่ยนะผมก็เจอรวยมากกว่าเดิม <laughs> แต่ดูเหมือนว่านี่มันอะไรอย่างนั้นเหรอยาอะไรกันเนี่ยขอกินหน่อยละกันเย่ผมรู้สึกว่านี่มันอะไรกันเนี่ยฉันกลายร่างเป็นสตรอเบอรี่ช้างตัว baby อย่างนั้นเหรอหรือว่าเป็นช้างตัวนี้ที่ไอหมอนั่นมันกำลังพยายามตามหาอยู่ใช่หรือเปล่าวะเนี่ยไม่นะ
เฮ้ยเจทีวีไหนดูซินายปลูกถึงไหนแล้วเนี่ย
ลุงบ๊วยมาอย่างนั้นเหรอแอบก่อนละกันลุงบ๊วยน่าจะมองไม่เห็น
อ๋อไอเจทีวีไอเจทีวีมันหายไปไหนเนี่ยฉันอุตส่าห์ให้ทองไปสองก้อนเลยนะอยู่ๆมันก็หายไปอย่างนั้นเหรอมันไม่ได้ทำหน้าที่ของมันอย่างนั้นเหรอแกเจอหรือเปล่านะไอเต่าไม่นะฮะนั่นมันอะไรนะ
ลุงบ๊วยเห็นผมอย่างนั้นเหรอผมเป็นสีแดงนะ
นั่นมันช้างมันจะมากินพริกของฉันอย่างนั้นเหรอเฮ้ยไปเลยนะ
ฮะไม่นะลุงบ๊วยเออลุงบ๊วยช่วยช่วยผมด้วย
เฮ้ยช้างป่าเลยเนี่ยเอาไปจากรั้วของฉันนะไปเลยไป
เฮ้ยลุงบ๊วยผมมีมูลค่า สองพัน ล้านเลยนะ
เฮ้ยไปเลยไปชิวชิว
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยฉันเป็นช้างลุงบ๊วยไม่รับผิดชอบแต่ผมกล้าร่ำเป็นช้าง elephant สตรอเบอรี่ได้ไงเนี่ยเฮ้ยไม่นะไม่ไม่ไม่
เออไว้เจอกัน ช้างบ้านี่
ลุงบ๊วยไม่รู้หรอกว่าผมนั้นมีมูลค่า สองพัน ล้านเลยนะ ผมคิดว่านะผมต้องกลายร่างเป็นช้างสตรอเบอรี่และเป็น baby อย่างนี้คงพัฒนาตัวเองให้กลายร่างเป็นตัวที่ใหญ่ขึ้นได้อย่างแน่นอนนะทุกคนแล้วตอนนี้เราต้องตัดไม้ทำลายป่า เพื่อที่ว่าเรานั้นจะได้มีบ้านอยู่ในป่าเพราะว่าลุงบ๊วยก็คงไม่เอาผมแล้ว ผมจะกลายร่างเป็นตัวช้างแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ยเราจะกลายร่างเป็นตัวแบบนี้อีกนานแค่ไหน ฉันไม่รู้แต่ที่รู้ไอ้หมอนั่น ถ้าผมเจอมันแล้วก็ผมจะไปอยู่ฐานของมันใน Steal a Brainrot และจะมีมูลค่า สองพัน ล้าน มันโคตรเจ๋งเลยใช่ไหมล่ะแน่นอนลุงบ๊วยนี่มันเออชะมัดเลยเออเสียงใครอะเสียงอะไรเนี่ยเสียงนั่นมันเสียงนั่นมันเสียงมนุษย์นี่นะโอ้อะไรกันเนี่ยผมเห็นแล้วอะไรกันเนี่ยคนนี้เขาตามหาอะไรอย่างนั้นเหรอเขามีปืนด้วยนะทำไงดีอย่าบอกนะว่าแกตามหาอะไรนะนี่ดูเหมือนว่าเขากำลังเอาชีวิตรอดในป่าแล้วเขากำลังตามหาอะไรสักเอ้าทำอะไรเนี่ยเฮ้ย ทำไงดีเนี่ยจะไปทักทายเขาดีไหมเพื่อที่ว่าเขาอาจจะเลี้ยงดูฉันนะนะเออจริงด้วยมันตามหาผมไม่ทำไมนะไม่นะไม่นะไม่นะเราต้องหนีจากที่นี่ไม่นะเออเออไปดีกว่าไปดีกว่าไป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 มนุษย์คนนี้มันตามหาช้างเออไม่นะเฮ้ยมันมีปืนอย่างนั้นเหรอไม่มาไม่นะไม่นะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยแกต้องการอะไรจากฉันเนี่ยฮะทำไมทำไมแกต้องอยากได้ตัวฉันด้วยนะฉันไม่มีค่าอะไรเลยนะเข้าใจไหมเนี่ยโอเคงั้นฐานของนายอยู่ที่ไหนพาฉันไปเดี๋ยวฉันจะตามนายไปแล้วกันนะฉันจะตามไปโอเคฉันจะตามไปโอ้ปืนอะไรวะเนี่ยโคตรโกงอะ เอาละโอเคเฮ้ยไอหมอนี่เฮ้ยมันตามหาช้างอย่างผมอย่างนั้นเหรอฉันขอไปดีกว่านะเฮ้ยไปดีกว่าช้างสตรอเบอรี่ของเราเฮ้ยโอ้ มันมีปืนทำให้ผมนั้นเดินช้าด้วยนะทำไงดีเนี่ยช่วยผมด้วยใครก็ได้นะใครก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้พวกที่ตามล่า strawberry elephant strawberry elephant อย่างฉันไม่นะ ฉันมีอาวุธฉันลืมไปนี่นะมาสิ <laughs> มาสิไปซะเฮ้ยไปซะนะ ไป เฮ้ยยังไงล่ะไม่รู้ซะแล้วว่าฉันนั้นมีพลังยังไงล่ะ <laughs> เฮ้ยไม่นะเฮ้ยฉันจะเอายังไงดีกันเนี่ยผมไม่สามารถกลายร่างเป็นมนุษย์ได้ต่อไปแล้วและตัวของผมนั้นใครๆก็อยากได้อะนะ
โอ้หวัดดีนายคือช้างสตรอเบอรี่อย่างนั้นเหรอรู้ไหมว่านายนั้นมีมูลค่า สองพัน ล้านเลยนะขนาดฉันตัวใหญ่เท่าโอ่งยังไม่มีใครที่ต้องการฉันเลยนะฉันมีมูลค่าที่น้อยที่สุดเลยนะเข้าใจไหมไอ้หนูน้อยมาอยู่กับฉันสิฉันจะดูแลและปกป้องนายเอง
จริงเหรอฮะ
ใช่แน่นอนสิตามฉันมาเร็วเข้ามนุษย์สตรอเบอรี่อย่างนายต้องอยู่กลุ่มช้างพวกฉันน่ะนะไม่งั้นแล้วก็แกจะไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้ใครๆก็ตามหาแกแล้วก็ยิงฆ่าแกอย่างแน่นอนตามมาเร็วเข้า
เอาจริงๆฉันก็เหมือนนายเลยนะเนี่ยว้าวบินได้ไงเนี่ย
อย่างนั้นเหรอไม่นะมันคือพลังวิเศษของฉันเองอะนะ
บ้าจริง
โอ้โอ้มีพลังด้วยอย่างนั้นเหรอโคตรเจ๋งช้างอะไรกันเนี่ยมีพลังฉันคิดว่าถ้าอยู่ในฐานของฉันนะมันคงดีแน่ๆใครๆก็น่าจะชื่นชมนายไปกันเถอะตามฉันมา
โอเคได้เลยฮะโอ้ตัวช้างนี่มันโคตรใหญ่เลยนะแถมมันเป็นช้างกระบองเพชรแต่ว่าผมนั้นเป็นช้างสตรอเบอรี่นั่นเอง เฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย
อืมที่นี่คือที่สวนสัตว์ของฉันเองอะนะตามฉันมาสิฉันมีสัตว์มากมายที่อยู่ที่นี่ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นช้างหรือว่าตัวอื่น
ๆงั้นเหรอโอ้นั่นมันนกฟีนิกซ์นี่นะ
ๆใช่มันคือนกที่หายากที่สุดและมันก็เป็นกลุ่มของพวกฉันนั่นเอง
เจ๋งเลยอะแล้วในนี่มีอะไรนะไม่มีอะไรอย่างนั้นเหรอมันมีอะไรอีกว้าวมีเจ้าตัวอะไรเนี่ยโอ้โคตรกากเลยแฮะเอาล่ะผมคิดว่าอืม
เอาล่ะ
โอ้นั่นไงอะไรกันเนี่ย
ใช่นั่นมันคือพวกฉันเองอะนะเป็นเด็กฝึกหัดของฉันเองและฉันก็เป็นหัวหน้าที่นี่
อย่างนั้นเหรอนายคือหัวหน้าอย่างนั้นเหรออย่างเจ๋งอะเอาล่ะอืม
หวัดดีทักทายทุกคนสิ
เอาหวัดดีฮะ
เอ้ยนี่มันช้างอะไรเนี่ยทำไมฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนี่ย
เอออืม
ไม่ต้องเป็นห่วงนะช้างพวกนี้อาจจะแตกตื่นตกใจนะเฮ้ยกินไม่ได้นะมันคือช้างอย่างพวกเรานี่แหละแต่ว่ามันเป็นสตรอเบอรี่นะ
เฮ้ยโคตรกากเลยนะเด็กน้อยพวกนี้ถ้ามาอยู่ในนี่แล้วก็ <laughs> โดนฉันเหยียบตายแบนกระแตกแน่
พูดอะไรวะเนี่ยพวกนายนะ
นั่นน่ะสิน่ากลัวชะมัดเลย
เอาละเอาละขั้นตอนแรกฉันจะให้นายนั้นไปฝึกยิงซะก่อนนะ
เหมือนว่าผมเห็นเป้านี่ด้วยนะตรงนี้อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วละงั้นลองเข้าไปสิ
ผมจะเข้าไปได้ไงนะผมไม่สามารถบินได้
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการให้นะ
นี่นายใช้ลมหายใจของตัวเองในการพังทลายอย่างนั้นเนาะอย่างเจ๋งอะโอเคโว้วดูนี่สิ
ลองใช้พลังของตัวเองดูสิมันจะแข็งแกร่งหรือเปล่านะ
เอ้ยไอเด็กนั่นมีพลังโอ้มันมีพลังด้วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่พวกนี้มันมีพลังมันต่างจากพวกเรา
เออดีนะยิงเป้านี่ใช่ไหมล่ะ
เอ้ยแต่ว่าในนั้นมันมีไดโนเสาร์นะไอเด็กนั่นมันจะตายเอานะลูกพี่
อ๋ออย่างนั้นเหรอให้มันฆ่าไปเลยสิพวกมันมีพลังนะ
มีไดโนเสาร์ด้วยเหรอไดโนเสาร์จริงด้วยว้าว
ฮ่าฉันอยากให้ไดโนเสาร์กินมันตายไปไส้พวกนี่นะ
โอ้มันตาย
มันฆ่าไดโนเสาร์ได้ไงเนี่ย
โอ้เนี่ยมันโคตรเจ๋งเลยนะเนี่ยแข็งแกร่งชะมัดเลยนะเอาละเอาละขั้นตอนต่อไปก็คือฉันอยากให้นายนั้นไปหักไม้หักไม้ให้ได้
อืมนี่ไงโอ้สนามฝึกหักต้นไม้นี่อะนะ
เอาเอาละใครที่มีความสามารถลองดูสิฉันอยากให้ไปจัดการกับไอ้เอางี้แล้วกันนะแต่ให้แกกับฉันนั้นลองฝึกดูว่าใครน่าจะแข็งแกร่งมากกว่า
เฮ้ลูกพี่เดี๋ยวแพ้มันนะ
เออไม่เป็นไรหรอกน่าแน่นอนฉันน่าแข็งแกร่งที่สุด
เอาละลูกพี่ก็ลูกพี่เถอะ
อ่านั่นน่ะสินะก็โหดอยู่ดีนะแต่ว่าไอ้ช้างน่ะมันเด็กน้อยกระโปงนะมันก็ตายฮ่า
หักมันซะ
เฮ้ยโอเคเฮ้ย yes เฮ้อ
โอ้มันทำได้ยังไงกันเนี่ย
เอ้ลูกพี่เราก็ทำได้นี่นะแต่มันทำได้ยังไงนะแต่พวกเรายังทำไม่ได้เลยนั่นเนี่ย
แน่นอนนะไม่ต้องเป็นห่วง
เอาละต้นไม้สุดท้ายถ้าใครหักได้ก็ถือว่าแข็งแกร่ง
โอเคได้เลยฮะเฮ้ยนี่นะฉันแข็งแกร่ง
ทำได้ยังไงกันเนี่ยใช้เลเฟนสตรอเบอรี่มันแข็งแกร่งชะมัดเลยนะ
แต่ลูกพี่มันสามารถต้นไม้พวกนี้ได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยบ้าจริงไอ้สตรอเบอรี่ตัวเล็กแค่น้อยแค่นั้นมันยังแข็งแกร่งถ้ามันโตขึ้นจะเป็นยังไงเนี่ยเฮ้ย
ดูตัวของมันสิ
เดี๋ยวนะทำไมมันโตขึ้นเร็วจังเลยเนี่ย
อย่างนั้นเหรอผมโตขึ้นแล้วอย่างนั้นเหรอเป็นช้างสตรอเบอรี่ที่มีมูลค่าแน่นอน
แน่นอนและมนุษย์ทุกคนก็จะตามล่าหาแกทั่วทุกพื้นที่อย่างแน่นอนระวังตัวด้วยล่ะ
เฮ้อไม่นะ
ฮ่าฮ่า แข็งแกร่งชะมัดในไหวหมอนี่นะอ่าเอาล่ะพวกแกหลังจากนี้แกจะต้องต่อสู้กับหัวหน้าของเราอะนะ
อย่างนั้นเหรอโหนั่นมันอะไรกันเนี่ยนี่มันหัวหน้าที่แข็งแกร่งอย่างนั้นเหรอทำไมมันมีมนุษย์แบบกำลังอ่ามีมนุษย์คอยควบคุมด้วยอย่างนั้นเหรอมันมันจะทำไงดีแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเป็นห่วงนะนายก็จะได้รับมนุษย์ที่ดูแลนายด้วยเหมือนกันนะนะเอาล่ะหลับตาสิ
ตาอย่างนั้นเหรอโอเคสามสองหลับตา เฮ้ย ฮะ
โอ้อย่างนั้นแหละนี่คือมนุษย์ที่จะคอยต่อสู้ด้วยกันกับนายอะนะ
ไม่นะนี่มันคือใครแล้วเนี่ยทำไมมันคุ้นๆจังเลยเนี่ย
เฮ้ยช้างสตรอเบอรี่ฆ่ามันเลย
นี่มันลุงบ๊วยนี่นะ
เออรู้จักชื่อฉันได้ไงเนี่ยเอาละถ้าใครชนะต่อสู้ได้ก็จะเป็นคนตัวที่แข็งแกร่ง
โอ้ไม่นะเอาละฉันพร้อมแล้วเฮ้ยอย่า ใช้ช้างมันเลย
ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยเฮ้ยอย่า
ว้าวเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ฮะนี่แกนี่แกกำเนิดไดโนเสาร์ได้ไงเนี่ย
โอ้ไม่นะนี่มันบ้าไปแล้วนะโอ้โหอย่างเจ๋งเลย <laughs> โอ้อย่างนั้นแหละตอนนี้มันกำลังต่อสู้กับไดโนเสาร์ นี่นะใช้พลังหัวนี่มันบ้าอะไรเนี่ยอย่างเจ๋งอ่ะ
เออบริที่แข็งแกร่งมากเลยนะเนี่ย
ดูนั่นสิมันโคตรบินโอ้ อย่างเจ๋ง
เฮ้ยมันทำได้ยังไงกันเนี่ยนี่มันช้างกระบองกระบองเพชรที่แข็งแกร่งเลยนะเนี่ยทำไมมันถึงมีพลังที่โหดขนาดนี้เนี่ยฮะ
นี่แหละนี่นะตายซะเฮ้ยนี่นะตายซะ <laughs> เอาละเราจะกำเนิดช้างอีกรอบนึงไม่ได้แล้วสินะนี่เราจะฆ่ามันตายซะเย่อ
เอาละในที่สุดเราก็ได้ผู้ชนะแล้วคนที่ชนะก็คือช้างสตรอเบอรี่
ฉันอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่นะช้างมันตาย
เฮ้ยไอ้นี่มันแข็งแกร่งชะมัดเลยนะเฮ้ยแสดงว่าช้างสตรอเบอรี่มันก็จะกลายเป็นหัวหน้าพวกเรานะสินะ
เออแน่นอนสิฮ่าฮ่าฮ่า
ลุงไปมาได้ไงวะเนี่ยเอาล่ะทุกคนหลังจากนี้ฉันขอตัวแล้วล่ะนะฉันคิดว่าฉันนั้นแข็งแกร่งมากแล้วล่ะแล้วก็จากนั้นฉันเองก็จะเอาชีวิตรอดด้วยตัวเองขอบคุณทุกคนมากเลยนะ
ไอ้โชคดี
อะไรกันเนี่ย
โอ้โหน้ำมันช้างสตรอเบอรี่ที่มีมูลค่าสูง สองพัน ล้าน
ไม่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 นะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยต้องหนีออกจากที่นี่ไม่นะมันคืออะไรกันเนี่ย
น้ำมันคือสตรอเบอรี่อยู่ไหนแล้วช้างสตรอเบอรี่ทำไมแถวนี้มันมีแต่ช้างกระบองเพชรเนี่ย
ไม่นะช่วยฉันด้วยโอ้ไม่นะโอ้ไม่ไม่ไม่อะไรกันเนี่ย
โอ้โหฉันต้องต้องฆ่าแกให้ได้แกคือช้างที่มีมูลค่ามากที่สุดไม่งั้นแล้วก็ฉันจะไม่มีค่าอีกต่อไป
เฮ้ยไม่นะนี่มันคือคอดีโลอย่างนั้นเหรอ
โอ้โหโอ้มีพลังด้วยอย่างนั้นเหรอไม่คิดว่าจริงไม่คิดไม่ฝันว่าแกน่าจะมีพลังอย่างพวกฉันด้วยนะ
เอาละมาสิเอาละเดี๋ยวฉันขอจัดการให้แล้วกันนะนะดีนะ
โอ้อะไรกันเนี่ยมันโคตรเจ๋ง
ดีนะ <laughs> ตายซะ
อ๋อไม่นะไม่ไม่ไม่เฮ้ย
<laughs> ในที่สุดฉันก็ฆ่ามันได้สำเร็จสักทีโอ้ยจะฆ่าฉันเพราะว่าฉันมีมูลค่ามากที่สุดอย่างนั้นเหรอฝันไปก่อนเถอะไอ้จระเข้เน่าเฮ้ยเอาละในที่สุดแล้วก็กลับมาสักทีอะนะเฮ้ยนี่มันคือฐานของเรานั่นเองที่เรานั้นได้กำเนิดช้างเป็นสตรอเบอรี่ที่โคตรแข็งแกร่ง
อะไรกันเนี่ย
ลุงบ๊วยงั้นเหรอลุงบ๊วยเห็นผมงั้นเหรอ
นี่มันช้างสตรอเบอรี่ที่ใครๆก็ตามหาอยู่นะ
อย่างนั้นเหรอลุงบ๊วยนี่ผมเองนะ
แกคือใครอย่างนั้นเหรอ
เอิม ผมบอกเลยนะใช่ที่ลุงบ๊วยเข้าใจนะก็ถูกแล้วล่ะนะใครก็ตามหาผมอ่ะนะลุงบ๊วยเพราะผมเป็นช้างสตรอเบอรี่ตั้งแต่ตัวเล็กๆนะ
นี่มันช้าง strawberry elephant baby อย่างนั้นเหรอตอนที่ฉันได้ไล่นายฉันขอโทษนะเออตามฉันมาหน่อยนะฉันมีฐานของฉันอยู่นะ
อย่างนั้นเหรอ
ใช่ถ้าใครรู้ว่าฉันนั้นมีช้าง elephant อยู่ในฐานของฉันแล้วก็จะมีใครที่แบบว่าอิจฉาฉันอย่างแน่นอน
ดูนั่นสิเรื่องหนูว่าเดี๋ยวนี้พวกเขากำลังตามหาช้างสตรอเบอรี่ยังไม่ได้นะเนี่ยแล้วก็มีช้างเอ่อกระบองเพชรอยู่ในนั้นเพียบเลยนะ
เอาล่ะมาอยู่ในฐานของฉันสิ
ว้าวอะไรกันเนี่ยฐานลุงบ๊วยไม่มีอะไรเลยงั้นเหรอ
ใช่เพราะฉันไม่มีอะไรเลยนี่แหละฉันเลยเจอช้างสตรอเบอรี่อย่างแกมาอยู่ในฐานของฉันอย่างนั้นแล้วก็ไอ้พวกรวยนั่นก็จะอิจฉาฉันและฉันก็จะรวยกับพวกมันแน่นอนเฮ้ยขอร้องละ
โอเคก็ได้ฉันจะอยู่นะแต่ว่าอืมมันจะดีหรือเปล่าถ้าผมนั้นได้เอาช้าง elephant แล้วก็ drop ให้ลุงบ๊วยอย่างนี้เนี่ย
โอ้อะไรกันเนี่ยมันโคตรเจ๋งเลยนะ two billion อย่างนั้นเหรอสองพันล้านเลยนะเฮ้ยมันสามารถ drop เงินให้ฉันจะขอบคุณมากเลยนะ <laughs> ฉันมี two billion เอ้ยห้าร้อย billion โอ้ยโคตรเจ๋งเลยนะเนี่ยเอาไปเลยนะฉันให้แกนะ
<laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงนะลุงบ๊วยอืมผมบอกเลยนะแต่ยังไงก็แล้วแต่เถอะพวกนั้นสองตัวเดี๋ยวก็ถ้ารู้เมื่อไหร่แล้วก็มันก็จะมาหาลุงบ๊วยแน่นอนนะนะ
ฮะอย่างนั้นเหรอ
ใช่งั้นผมขอ drop เงินให้ลุงบ๊วยอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ
โอ้เจ๋งไปเลย
<laughs> เอานี่ไปซะลุงบ๊วย <laughs> โคตรรวยแต่ลุงบ๊วยรู้หรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นช้างสตรอเบอรี่เพราะว่ามันคือผมนั่นเองอ่ะนะ
ฮะนี่มันในเจทีวีอย่างนั้นเหรอไม่นะแกไปจากฐานของฉันเลยนะ
เฮ้ยใจเย็นก่อนสิอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยไปเลยไป
เฮ้ยผมอุตส่าห์เอาช้างสตรอเบอรี่ให้ลุงบ๊วยนะ
เฮ้ยเออของแกอย่างนั้นเหรอไม่สิมันเป็นของฉันไปแล้ว
เฮ้ยใจเย็นก่อนสิลุงบ๊วยเฮ้ยนี่ผมสามารถเป็นช้าง elephant ที่ลุงบ๊วยต้องการได้หมดเลยนะ
เป็นไปได้ไงวะเนี่ยจังเจ๋งอ่ะโอเคโอเคอยู่ในฐานของฉันก็ได้นะ
อะไรกันเนี่ยไอ้แก่เอ้ยเฮ้ยลุงบ๊วยรับเงินฟรีๆเลยนะเนี่ยดูสิเฮ้ยอยากจะเป็นลุงเอนะที่นอนโกยเงิน <laughs> เออล่ะอะไรกันเนี่ย
โอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยช้าง strawberry elephant อยู่ในฐานกากๆเนี่ยนะเออไม่สมควรเลยนะเฮ้ยฉันคิดว่านะฉันต้องขโมยแล้วล่ะดูนั่นสิเออไอ้แก่นั่นมันกำลังหลับอยู่
เฮ้ยใจเย็นก่อนนะนี่นะ
เออพลังมันมันมาได้ไงเนี่ยมาใหม่นะแถมยังมีช้างสตรอเบอรี่กากๆด้วย
นี่นะออกไปซะนะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยไอ้หมอนั่นก็กำลังหลับอยู่นี่นาแต่อยู่ๆมันมีพลังอะไรบางอย่างที่มาทำร้ายฉันฉันก็มีพลังเหมือนกันเอาล่ะฉันจะขโมยให้ได้
เฮ้ยลุงบ๊วยตื่นสิ
โอ้ยฉันนอนหลับอยู่นะเฮ้ย
ลุงบ๊วยตื่นเร็วเข้ามีคนจะมาขโมยเฮ้ยสตรอเบอรี่ elephant ของลุงบ๊วยนะ
เฮ้ยมันขโมยยังไงเนี่ย โอ จี อย่างนั้นเหรอขโมยยากชะมัด
นี่นะออกไปซะนี่นะฉันจะฆ่าพวกนายเลยละกันนี่ว้าวเจ๋งผมสามารถฆ่ามันได้ดูโอ้นั่นไงมันเกิดอยู่ตรงฐานมันแล้วล่ะ
เออมันเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ
เออบอกแล้วใครๆก็อิจฉาผมงั้นผมคิดว่าไปอยู่ในฐานที่แข็งแกร่งดีกว่านะฐานลุงบ๊วยมันโคตรกากเลยนะ เอาละเอาละตอนนี้คงไม่ต้องมีใครมาแย่งตัวผมแล้วล่ะนะ ผมจะบอกอะไรให้เลยนะ ใครที่สามารถตอบคำถามผมได้นะว่าผมนั้นถามอะไร ผมจะไปอยู่ในฐานของนั้นนั่นเองอะนะ
โอ้มันต้องเป็นของฉันเสียเจทีวีเฮ้ยแกเป็นหลานฉันนะแกจะเออแกจะจะจะหักทรยศฉันอย่างนั้นเหรอโอ้ไม่สิมันก็ต้องเป็นของฉันเหมือนกันนะนะฉันก็ต้องการฉันพร้อมที่จะเสนอเงินมากมายมาหลอกแผ่หลายพันล้านเพื่อที่นายนั้นมาอยู่กับฉันนะฮะ
เอ้ยฉันก็อยากได้เหมือนกันน่ะนะ
เอาละเอาละถ้าคิดว่านะอืมฐานลุงบ๊วยก็โคตรจะกาฐานไอหมอนี่รวยกือมันโอ้ฐาน diamond และนี่ก็คือฐานทองบ้านะมันมี lucky block แอดมินอยู่ด้วยอืมรวยครืออย่างนั้นเหรอ <laughs> ตาเฮลเอาละฉันคิดว่าฉันคิดออกแล้วว่าฉันจะไปอยู่ที่ไหนดีอะนะ
โอ้มันต้องเป็นของฉันแน่นอน
ฉันจะไปอยู่กับไว้เจอกันนะ
โอ้นั่นมันหมายความว่าไงเนี่ย
แน่นอนไอ้นุ่มฉันจะมาอยู่กับนายโว้นายมีตัว secret แล้วก็จากนั้นก็มีฉันอีกตัวหนึ่งที่แข็งแกร่งเย้ <laughs> ฮ่า